วันนี้ก็พาคุณแม่มากินที่ร้านนี้ครับ Mother May I นะครับ Mother May I Kitchen นะครับ อยู่ซอยสุขุมวิท 59 นะครับ เป็นสไตล์ บ้านๆแบบนี้ครับ ตกแต่งสวยงามมากฮะร่มรื่น ควรจอดรถ ที่บริเวณหน้าถนนนะฮะ พอเข้ามาแล้ว ไม่มีที่จอดฮะ เดี๋ยวไปดูบรรยากาศข้างในกันครับ
น้ำทับทิมสยามหนึ่งแก้ว
อ๋อ คืออะไร
แม่มี True Black Card ไง
อ๋อ แล้วก็ได้
ได้
น้ำฟรีเหรอหรืออะไร
ได้น้ำทับทิม
น้ำทับทิมสยาม นี่ครับบรรยากาศร้านของ Mother May I นะครับ
พ่อน้ำเครื่องดื่มอะไร
นี่ครับ บรรยากาศแบบครอบครัวนะครับ
เอาน้ำเปล่าก่อน
เป็นน้ำฝรั่งแช่บ๊วยปั่นนะครับ ส่วนนี้เป็นน้ำทับทิมสยามครับ เป็นไงบ้างแม่ บรรยากาศร้าน มานั่งอยู่ในบ้าน ก็ไม่ต้องออกมาเดี๋ยวก็ไปกินข้าวที่บ้าน อันนี้อะไรนะแมว
เนื้อวากิวผัดพริกยี่หร่า
เนื้อวากิว แล้วนี่นะ กุ้งอะไรกุ้งสดนะแม่
ยำกุ้งสด
ใบบัวบก
ใบขมิ้นขาวกับใบบัวบก
อ๋อ ยำกุ้งสดขมิ้นขาวกับใบบัวบก แปลกเลยครับ มีกุ้งอยู่2ตัว อันนี้เป็นเนื้อวากิว เดี๋ยวลองทานดูครับ อันนี้อะไรอ่ะ
ยำถั่ว
อ๋อ ยำถั่วพู เนื้อนะแม่กินได้เปล่า
ลองดู
ลองชิมดูครับ อร่อยไหมแม่
รสชาติดีแต่สำหรับแม่คือเหนียว
เอาเนื้อเหนียวไปหน่อย แต่รสชาติอร่อยดีใช่ไหม
แซ่บใช่ไหม
ครับ แล้วแมวอ่ะ
ยำนั่นแหละแซ่บ
อย่าง
ยำนั่นแหละแซ่บ
อันนี้เข้ากว่า
อ๋อ ยำนี้แซ่บดีใช่ไหม อันนี้เป็นต้มแซ่บหมูตุ๋นใบชะมวงครับ นะครับ เป็นแกงส้มกุ้งสด ปากใต้
ใต้ ถั่วฝักยาว ถั่วพลู
นะครับ เป็นกุ้งฝอยลอยแพครับ อะไรนะ กุ้งฝอยเหมือนขายตามตลาดปะ
อืม
กุ้งฝอยอย่างนั้นนั่นแหละ
เหมือนกันนะเนาะ
แต่นี้แป้งคงน้อยอ่ะ
เอามาเสิร์ฟ
กุ้งเยอะ
แต่เผอิญมันลอยแพอยู่ซอยนี้มันเลย
อ๋อเอาจะมาลอยแพอยู่ซอยนี้เนาะ
ใช่
โอเค เลยกลายเป็นกุ้งฝอยลอยแพ
ใช่
นี่เป็นปลากระพง ทอด แล้วก็ยำมะม่วงนะครับ เสิร์ฟกับยำมะม่วง แต่รสชาติก็จัดจ้านใช้ได้ดีนะ
แต่รสชาติใช้ได้
คือดีหมดยกเว้นกุ้งฝอยนี่แหละ
ทำไมอ่ะ
ว่ามันเหนียว
เอาหน่อยอ๋อ
ไม่รู้คาราเมลอะไรสักอย่าง ต้องถาม
คาราเมลเค้ก
ต้องถามน้องเขาชื่ออะไรชื่อเต็ม
อ๋อไม่เป็นไรอ่ะแม่ลองชิมดู เนี่ยเขาขึ้นชื่อเรื่องเค้กใช่ไหม
คิดว่านะ
ลองชิม อร่อยไหมครับ ใช้ได้เนาะ อร่อยเลยเนาะ ทำได้ไหมแม่ทำได้ไหมแบบนี้
นี่ไอศครีมอย่างเงี้ยค่ะ ครีมบูเลกล้วยทับก็มีนะ
อืม
อันนี้อะไรอ่ะจ๊ะดอง
เป็นสตรอเบอรี่ชีสเค้กค่ะ
อ่ะไม่เหมือนอันนั้น
อืม
butter rum ค่ะข้างบน
เอาอะไรมาเอาอะไร
อันนี้เป็นเค้กส้มค่ะ
บรรยากาศภายนอกของร้าน Mother May I ครับ มาทานได้นะครับ อาหารอร่อยดี ไปก่อนครับ สวัสดีครับ